สวัสดีค่ะ วันนี้เอมีนัดซ้อมวิ่งที่กำลังจะเตรียมตัวไปมาราธอนแรกในชีวิตที่ฟูจิซังมาราธอนประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้ววันนี้เอมาซ้อม long run หรือการวิ่งยาว แล้วก็จะกินเวลาหลายชั่วโมง ดูแดดสิคะ วันนี้แดดแรงมาก หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งแสง UV แล้วก็แสงแดดแบบนี้นะคะทำให้เอนะคะมีปัญหากับผิวหน้าของตัวเองคือผิวหน้าหมองคล้ำขาดความชุ่มชื้น เลยทำให้เอเนี่ยกังวลแล้วก็เอาสมาธิเนี่ยไปโฟกัสกับปัญหาที่เกิดขึ้นมากเกินไปค่ะ เอาละเอาละเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาผิวหน้าคล้ายๆกับเอแล้วก็ขยับเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ เอจะมาเผยเคล็ดลับนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของเอกันค่ะ ตามมาเลย ขั้นแรกก่อนวิ่งนะคะ เราจะต้องปกป้องรังสี UV ที่เราจะต้องเจอในแต่ละวันก่อนค่ะ ด้วย Olay Regenerist Whip SPF 30 เอเป็นคนหน้ามันมากนะคะ ถ้าทาครีมเนื้อหนักแล้วก็เวลาเหงื่อออกก็จะอุดตันมีสิวขึ้น แต่ตัวนี้เนื้อครีมบางเบามาก แบบเบายิ่งกว่าเบาเลยค่ะ ไม่เหนียวเนอะหนะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย SPF 30 ให้ผิวเด้งกระชับ และดูอิ่มฟูแบบผิวสุขภาพดี ตัวเดียวจบเป็นทั้งครีมบำรุงและกันแดดค่ะ และเมื่อผิวหน้าเราชุ่มชื้นมีสุขภาพดี ตอนแต่งหน้าเมคอัพก็จะทำให้เราแต่งหน้าง่าย ติดทนนาน วิ่งจบก็ยังจะสวยอยู่ค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้นะคะ เอก็พร้อมที่จะไปซ้อมวิ่งแล้ว แต่วันแข่งจริงเอคงต้องขอแต่งหน้าให้แน่นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะจำกันไม่ได้ค่ะ นอกจากปัญหาแสงแดด Olay Whip UV ตัวนี้ยังช่วยให้ผิวหน้าเราแข็งแรง เจอฝุ่น PM 2.5 หนักแค่ไหนก็เอาอยู่ ถ้าเป็นช่วงเช้าหรือก่อนนอนนะคะ เอจะใช้ตัวนี้ค่ะ Olay Regenerist Whip นะคะ ต่างกันที่ไม่มี SPF ค่ะ และตัวนี้สามารถควบคุมความมันได้นานถึง 8 ชั่วโมงเลยค่ะ เดี๋ยวเอต้องขออนุญาตรีบไปเปลี่ยนชุด เพื่อจะเตรียมตัวงานวิ่งเย็นนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจ Olay Regenerist Whip SPF 30 และ Olay Regenerist Whip ราคาเบาๆเพียง 1,199 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada และ Shopee ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะที่มีปัญหาคล้ายๆ A จะคลายความกังวลเรื่องปัญหาผิวหน้า และออกไปวิ่งพร้อมกันค่ะ วันนี้เอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย